สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องปองปายสุผู้สุคนมาพบมาพ้อกับยายปนคนชาวเขื่อนอีกแล้วเนาะค่ะมื้อนี้ พามาเบิ่งน้ำท่วมเฮือนค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้เป็นบ้านยายปนบ้านสองชั้นค่ะพี่น้องส่วนชั้นล่างนี่ เกือบมิดหน้าต่างแล้วค่ะ อันนั้นเป็นเฮือน พี่เฮือนน้องพุ่นไปอยู่ศูนย์อพยพเบิดแล้วค่ะพี่น้อง อันนี้เป็นถนนแต่ก่อนนี่สิเป็นถนนลงไปนี่ล่ะค่ะตอนน้ำบ่ท่วมก็สิเห็นเป็นถนนลงไปพู้น เป็นท่าปลาเนาะค่ะพี่น้องเนาะเพราะว่าเฮือนยายปนอยู่ใกล้เขื่อน อยู่ติดถนนเส้นหนองบัวลำภูขอนแก่นค่ะพี่น้องค่ะ จ้ะ เดี๋ยวสิให้เบิ่งรอบๆว่า ตรงนี้เป็นน้ำข้างๆบ้านยายปนเนาะพี่น้อง สูงประมาณ ฉันสูง150เซนนะคะพี่น้อง150เซนความสูงของฉันเนาะแต่ว่าน้ำตรงนี้สูงมากกว่า50เซน เพราะว่ามันท่วมหัวฉันเลย ตรงนี้ตรงข้างๆบ้านฉันนี่ ฉันลงมาฉันต้องได้ใช้เรือค่ะพี่น้องตอนนี้ฉันไปพักอาศัยอยู่บ้านเอื้อยเพิ่น นี่ค่ะอันนั้นเป็นบ้านพี่บ้านน้องฉัน ไปอยู่ศูนย์อพยพทั้งหมดแล้วค่ะ นั่นเป็นเรือที่ฉันเอาลงมาส่วนข้างบนบ้านฉันนี่มันก็บ่ท่วมดอกพี่น้องแต่เพียงแต่ว่า มันขึ้นมาอยู่บ่ได้เพราะว่าหนึ่งห้องน้ำก็ใช้บ่ได้ แล้วก็ มันอันตรายเนาะย้านสัตว์ ต่างๆแล้วมันอยู่กลางน้ำจั่งซี้นะพี่น้องฉันก็คิดไปทั่วแล้วเนาะอยู่ผู้เดียวฉันย้าน ค่ะส่วนข้างล่างนี่บ่ต้องพูดถึงของเสียหายเบิดเนาะ อันนั้นเรือที่ฉันเอามา เดี๋ยวสิให้เบิ่งข้างในบ้านฉันจักแม่นหยังเด้อพี่น้องกระจัดกระจายอยู่เต็มไปเบิด อันนี้ส่วนที่เอาขึ้นมาได้เนาะค่ะ ส่วนที่เอาขึ้นมาได้ ค่ะ ตู้เย็นเอาขึ้นมาได้ ทางในห้องก็สิเป็นเสื้อผ้าขอดอปอแอแปพี่น้องเอ้ยอ่อนซ้อนสาด ตู้เตียงเอาบ่ได้ ขอดไว้จั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ย ห้องนี้ก็พอห้องนี้เบิ่ง อีกหลังหนึ่งก็เอาของไปไว้คือกันพี่น้องเบิ่งหนูกัดหมอนข่อยขาดเบิด อันนี้อยู่เทิงเรือนน่ะพี่น้องชั้นสองนี่ส่วนที่เก็บขึ้นมาได้เนาะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งข้างล่างบัดนี้ คนอยู่บ่ได้ดอกพี่น้องเพราะว่ามันอันตราย ย้านสัตว์ มีพิษต่างๆนั่นล่ะที่มากับน้ำกับใน เดี๋ยวพาลงไปเบิ่งข้างล่างอันนี้เป็นถังแก๊ส ย้านมันลอยน้ำเลยเอาเข้ามาไว้ในเรือนให้ลอยก็ให้มันลอยอยู่ในนี้ ฉันเลยเอาขึ้นมาไว้ตรงบันไดมันสิมืดจักหน่อยเด้อพี่น้องเพราะว่า มันบ่มีไฟเพิ่นตัดไฟไปแล้ว อันนี้เป็นข้างล่าง ท่วมเบิด ข้างนอกก็สิมีตู้อบปลาแห้งอะ ตู้ใหญ่อะพี่น้อง เสียหายเบิดเลยตู้อบปลาของฉัน อันนี้ก็ท่วมพื้นล่าง นี่ค่ะ ท่วมไปเบิด อันนั้นในห้องนอนลูกเตียงก็จมน้ำปอดๆ อันนี้เป็นตู้เสื้อผ้าฉัน จมน้ำคือกันค่ะพี่น้อง ส่วนล่างจมน้ำเบิดละ ตอนนี้น้ำก็ยังบ่ทันได้ลดลงดอกพี่น้อง เพียงแต่ว่าขึ้น เพิ่มหน่อยลงจักหน่อย เพิ่มบ่น่าย้านคือ 2-3 มื้อที่ผ่านมา แต่ว่าน้ำสิขังอยู่นี่เป็นเดือนๆ ค่ะพี่น้องค่ะ เนี่ย นี่ ปลาแห้งก็บ่ได้เฮ็ดหลายมื้อแล้วล่ะค่ะพี่น้อง กะคิดว่าสิเฮ็ดต่ออยู่ อาจสิเฮ็ดอยู่เฮือนเอื้อยลาวล่ะ มีแจ่วบอง มีปลาแห้งปลาส้มคือเก่าล่ะพี่น้อง ไปอาศัยเพิ่นอยู่กะเกรงใจเพิ่น เอื้อยเพิ่นก็ดีอยู่ดอก ดีดี ย้านแต่เฮาบ่ได้อยากได้กิน แต่ว่าเฮาก็เกรงใจเนาะ มันก็ธรรมดาล่ะ คนเฮา คิดนำเพิ่น เพิ่นก็ดีโพด ดีอีหลี แต่พี่น้องมาอัปเดตให้เบิ่ง วันที่ 13 ตุลาคม พ.ศ. 2565 เป็นอีหยังที่ชอกช้ำมากค่ะพี่น้อง เอา ยายปนสิให้เบิ่งแค่นี้ก่อนเนาะพี่น้อง เก็บของต่อก่อนเด้อ กระจัดกระจายอยู่ทั่วทีปทั่วแดน ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องหลายๆ เด้อ ที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ